โครงการเศรษฐกิจดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เสนอ วิธีการทำขนมกล้วย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบของเรามีดังนี้ กล้วยน้ำว้าสุกงอม ห้าร้อย กรัม แป้งมัน ยี่สิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลโตนด เก้าสิบ กรัม มะพร้าวขูด สี่สิบ กรัม และเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนของการทำขนมกล้วย เริ่มจากปอกเปลือกกล้วยก่อนนะคะ นำกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำการขยำง่ายขึ้นนะคะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขยำกล้วยนะคะ พอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปนึ่งพิมพ์กันนะคะ ให้พิมพ์มีความร้อนสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่รอพิมพ์นึ่งสักครู่นะคะ เราก็จะไปผสมในส่วนของแป้งกันนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นแป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ตามด้วยกะทินะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ นวดจนแป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ ตอนนี้แป้งจะมีความแข็งนะคะ อาจจะต้องทำอย่างใจเย็นนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆขยับไปนะคะ จนแป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อได้ที่แล้วแป้งจะมีลักษณะเป็นหนืดๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะทำการคนในส่วนของแป้งแล้วก็น้ำตาลปี๊บให้เข้ากันนะคะ จะเห็นว่าแป้งมีลักษณะเป็นหนืดๆนะคะ หลังจากที่น้ำตาลกับแป้งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาในส่วนของกล้วยที่ทำไว้ตอนแรกนะคะ มาผสมกันเลย แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำการคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของพิมพ์ที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตักใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ เดี๋ยวมันจะล้น หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ตั้งไฟนึ่งได้เลยค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ